สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ เอ็ม ที Channel มาค่ะพี่น้องมื้อนี้ได้เมนูก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะพี่น้องอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อริบอายด้วยค่ะพี่น้องนี่สั่งจากร้านทองแท้ก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อวากิวอำเภอพิบูลมังสาหารผู้ใดอยากกินอยากชิมกะบ้านสนามชัยด้วยค่ะพี่น้องเลยปั๊มปตทไปอยู่ขวามือ ประมาณสองร้อยเมตรสั่งมากะมีผักมาให้พร้อมตอนนี้อยู่ห้านกะอัปเดตเมนูใหม่ด้วยค่ะพี่น้องเพิ่มถ้วยละยี่สิบบาทใครอยู่ไกลกะไปลองกินลองชิมได้ด้วยค่ะเอา เนื้อริบอาย อื้อหือ พริกผัด อันนี้ผัดเอง คน คุณเนื้อตุ๋นก็มี มาเด้อค่ะแซ่บๆน้ำกัน อืมอร่อย ใส่แต่พริกผัดก็แซ่บแล้วค่ะพี่น้อง ใส่แต่พริกผัดก็แซ่บแล้วค่ะพี่น้อง กะปิ ถั่วฝักยาว ถั่วงอกลงไป อืม อืม อร่อยมาก เอ็นค่ะพี่น้อง เมื่อวานกะ มีพี่น้องมาทางเอ่อ มาจากศรีสะเกษเนาะค่ะเพิ่นมาแวะกินอยู่หัน กะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเพิ่นว่าเพิ่นมาตามไอ้รีวิวแล้วก็พิกัดเนาะจ้ะพี่น้อง ลูกชิ้น พริกจี้ แซ่บค่ะพี่น้อง เข้ากัน พริกจีกับก๋วยเตี๋ยว อืม อร่อยมาก สั่งมา เทไว้ เทใส่ถ้วยไว้ แล้วก็ไปอาบน้ำค่ะพี่น้อง แล้วก็มากิน อืม เนื้อ อืม ฉ่ำๆ อืม ริบอาย นุ่ม ไผอยู่พิบูลกะ สั่งผ่านแอนได้เด้อค่ะพี่น้อง อยู่ในแอนเพื่อแบบว่า <coughs> บ่สะดวกไปกินอยู่ร้านเนาะจ้ะ อืมเข้มข้น อร่อย ก๋วยเตี๋ยวเรือกะ น้ำก็จะขลุกขลิกแหน่เด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่า ถ้าผู้ใดกินอยู่ร้านน่ะ สามารถขอน้ำซุปเพิ่มได้ฟรีเด้อค่ะพี่น้อง ฟรีไม่อั้นเลยน้ำซุปนะคะ อืม เอ็นค่ะพี่น้อง เอ็นแก้ว เนื้อสด อืม ริบอาย สไลด์เป็นแผ่นใหญ่ๆแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าผู้ใดสั่งเป็นพวกวากิวพวกเสือฮ้องไห้ เสือฮ้องไห้นี่ก็เป็นเสือฮ้องไห้ออสเตรเลียเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นก็จะแบบว่ามีกาน้ำร้อนมาให้แบบว่าเราราดเองเนาะจ้ะ กาน้ำซุป ให้ราดเองเลย ความสุกนี่ก็ ตามชอบเราเลยค่ะพี่น้อง อืม นุ่ม หอมเนื้อ อร่อย ผู้ใดอยากกิน แต่ว่าบ่อยากไปนั่งอยู่ฮ้านหรือว่าบ่สะดวกไปนั่งอยู่ฮ้านเนาะค่ะสั่งผ่านแอปก็ได้ อันนี้มวยสั่งเป็นเส้นเล็กริบอายเนาะค่ะพี่น้องบ่ได้บอกลูกน้องเด้อค่ะว่าจะเอามากินเนาะค่ะพี่น้องมวยก็สั่งผ่านแอปมาคือกัน เอ้ากดมากิน เมนูอยู่ฮ้านก็เริ่มต้น ยี่สิบ บาทค่ะพี่น้องก๋วยเตี๋ยวเรือ กะฝากฮ้านน้อยๆของหมวยแหน่เด้อค่ะพี่น้องทองแท้ก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อวากิวอำเภอพิบูลมังสาหารเนาะค่ะผู้ใดผ่านไปผ่านมากะฝากแหน่เด้อค่ะพี่น้องแวะมากินมาชิมกันได้เนาะจ้ะเอากะคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องถามว่ากินสดรวนหรือว่ากินหมู่ม่ามกินบ่สุภาพจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าแล้วก็ถ้าใครมักคลิปนี้มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแหน่เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ